สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .1/5 ที่น่ารักของคุณครูป๊อปทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์ วันที่เท่าไหร่คะวันนี้ วันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นั่นเอง วันนี้เรามาเจอกันชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้เรียนถึงชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้วคะ ตอนนี้เป็นชั่วโมงที่3แล้วเนาะเป็นชั่วโมงที่3แล้ว เป็นวิชาอะไรไหนให้ทายดูจาก รูปภาพแล้ว วันนี้เราเรียนวิชาอะไรกันคะ เก่งมากนะคะ เรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะเด็กๆค่ะแต่ก่อนที่จะเรียนวันนี้มีขนมมาฝาก เดี๋ยวถามก่อนว่า เด็กๆป .1 อยากกินขนมกี่ก้อน อยากกินมีให้เลือก2ก้อน3ก้อนหรือ4ก้อน อยากกินขนมกี่ก้อนดี อะไรนะไม่ได้ยินเลย เอา3ก้อนแล้วกันเนาะเอา3ก้อนแล้วกันมาคนละครึ่งค่ะ ไหนใครพร้อมที่จะกินขนมก่อนเรียนแล้วเอามือขึ้นมา2ข้างแบบนี้ ข้างขวาให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา1นิ้ว ชูนิ้วชี้ขึ้นมา1นิ้วส่วนข้างซ้ายให้ชูขึ้นมา3นิ้วแบบนี้ เราจะทำสลับกันไปนะคะสลับกันไปแบบนี้ จนกว่าจะครบ10ครั้งโอเคไหม อันนี้เป็นขนมสมองเป็นการบริหารสมองก่อนที่จะเริ่มเรียนวันนี้ เนาะว่าเด็กๆมีความพร้อมที่จะเรียนหรือยัง โอเคไหมคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมากินขนมกันเลยเนาะมือขวาเอานิ้วชี้ขึ้นมา1นิ้ว มือซ้ายเอาขึ้นมา3นิ้วแบบนี้เราจะทำสลับกันไปจนครบ10ครั้งพร้อมแล้วเริ่มกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้เก่งมากเลยเด็กๆหลายคนทำได้ครบทั้ง10ครั้งพร้อมกับครูป๊อปเลยแสดงว่ามีความพร้อมที่จะเรียนกันแล้วโอเคค่ะในเมื่อมีความพร้อมที่จะเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนพร้อมๆกันนะคะวันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมเนาะหลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะคุณครูพาเด็กๆมารู้จักกับอวัยวะ ภายใน ว่ามีอะไรบ้างที่เด็กๆต้องรู้จักเบื้องต้นนะคะ อวัยวะภายในก็คืออวัยวะที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้หรือจับต้องได้ไม่เหมือนกับตาจมูกปากหูมือแขนนะที่จับต้องได้นะคะไหนมาทวนกันซิว่าเด็กๆลืมกันหรือยังว่าอวัยวะ แต่ละตัวเนี่ย ชื่อว่าอะไร เรียกว่าอะไร ตัวนี้ อวัยวะนี้ เรียกว่าอะไรคะอวัยวะนี้ ไหนตอบดังๆให้ชื่นใจหน่อยสิคะว่ายังไม่ลืม อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย หัวใจเก่งมากใครที่ตอบคุณครูป๊อปได้ยินเสียงนะคะหัวใจ อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้คืออะไรคะมีสองข้าง อะไรเอ่ยใช้แลกเปลี่ยนแก๊ส ปอดนั่นเองปอดปอดปอดอันนี้ล่ะ ไหนใครรู้บ้างอันนี้คืออะไรจำได้ไหมอันนี้คืออะไรลูก อันนี้คือกระเพาะอาหารเก่งมากค่ะ กระเพาะอาหาร ต่อไปสิ่งนี้ล่ะคะสิ่งนี้ล่ะคืออะไร ตับค่ะเก่งมากเลยอู้เด็กๆทำไมเก่งกันจังเลยสิ่งนี้คือตับค่ะสิ่งนี้ล่ะสิ่งนี้คืออะไรนี่สิ่งนี้คืออะไร ลำไส้นะคะลำไส้ ลำไส้มีทั้งลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่เนาะ อันนี้ล่ะคืออะไรอันนี้นี่ มีสองข้าง ขนาดเท่ากับ เรากำมือกำปั้นคืออะไรคะ คือไต เก่งมากเลยอ่ะนะคะหลายคนตอบคุณครูได้ อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้ทำความรู้จักรูปร่างหน้าตาแล้วก็ชื่อว่าเราควรที่จะเรียกว่าอะไร แต่วันนี้เราจะมาเรียนสิ่งนี้กันค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหน้าที่ของอวัยวะภายใน เราจะมาเรียนดูซิว่า อวัยวะ แต่ละตัวเนี่ยนะคะเขามีหน้าที่อะไร เนาะโอเคนะไปกันเลย ส่วนแรกส่วนนี้คือ อะไรคะ คือสมองนะคะคือสมองมีสองซีกก็คือซีกซ้ายกับซีกขวานะคะสมองทำหน้าที่อะไรไหนใครตอบดังๆให้ชื่นใจได้บ้าง สมองทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่อะไรเอ่ย ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย สมองทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะ ต่อไป สิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไรเนาะ สิ่งนี้คืออะไรคะ ตึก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  สิ่งนี้คือหัวใจนะคะ คือหัวใจ หัวใจทำหน้าที่อะไรไหนใครรู้บ้าง หัวใจทำหน้าที่ในการ สูบฉีดเลือดค่ะเด็กๆค่ะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เอาใหม่อีกครั้งนะ หัวใจมีหน้าที่ สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โอเคไหมโอเคนะ ไปต่อกันเลย ส่วนต่อไป สิ่งนี้คืออะไรอ่ะ หายใจเข้า หายใจออกคืออะไรคะ มีอยู่สองข้าง สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือปอดนั่นเองค่ะ ปอดปอดนะคะ ปอดปอด สิ่งนี้เรียกว่าปอดมีสองข้างนะคะ ปอดทำหน้าที่อะไร ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส เข้าออกร่างกาย แลกเปลี่ยนแก๊สเข้าออกร่างกายนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้าก็จะเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไป เลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เวลาหายใจออกก็เอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ไหนเด็กๆลองหายใจเข้าพร้อมกันสิ หายใจออก โอเคค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สเข้าออกร่างกายนะคะ ต่อไปส่วนต่อไป อยู่บริเวณนี้ อยู่บริเวณนี้ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆคะ เรียกว่ากระเพาะอาหารพูดตามนะคะ กระเพาะอาหาร เก่งมากเลย กระเพาะอาหารทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารไหนพูดตามสิกระเพาะอาหาร ทำหน้าที่ ย่อยอาหารเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะเวลาที่เรากินขนมกินอาหารลงไปนะคะ อาหารของเราก็จะถูกบดเคี้ยวโดยฟันของเรานะคะ แล้วก็จะถูกส่งต่อมายังหลอดอาหาร แล้วก็ลงมายังกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารเขาก็จะส่งน้ำย่อยออกมา เพื่อที่จะทำการย่อยอาหารของเรานะคะ โอเคไหมโอเคนะ ไปต่อกันเลยส่วนนี้เรียกว่าอะไร หนูบางคนตอบมาแล้วได้ยินเสียงชัดเลย ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะนี่มีหน้าตาเป็นแบบนี้ คืออะไรอะคะทุกคนคะ ส่วนนี้คือตับนั่นเองตออะบอตับ ตับทำหน้าที่อะไรคะไหนใครตอบได้ที่10 คะแนนเลย ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดี ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดี แล้วเอามาเก็บไว้ไหน เอามาเก็บไว้ไหน เก็บไว้ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เก็บไว้ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เก็บไว้ตรงนี้หรือเปล่า ถูกต้องค่ะ สร้างน้ำดีเสร็จแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนะคะ ที่คุณครูป๊อปวงเป็นส่วนสีเขียวๆเรียกว่าถุงน้ำดี เวลาที่ตับสร้างน้ำดีเสร็จแล้วเอาไปเก็บไว้ไหนล่ะทีเนี้ย ยังไม่ได้ใช้เอาไปเก็บไว้ถุงน้ำดีก่อน โอเคไหมโอเคนะคะ ต่อไปคืออะไรเอ่ยมีขนาดเท่ากับกำปั้นของเรา อยู่ข้างหลัง คืออะไรคะ คือไตนะคะตอไอไต ตอไอไต มีขนาดเท่ากับกำปั้นของพวกเรานี่แหละไหนลองกำปั้นสิคะสองข้างไตก็มีสองข้างเหมือนกันโอเคไหม ไตมีหน้าที่ทำอะไรคะ ไตมีหน้าที่กรองของเสีย กรองของเสียในเลือดนะคะแล้วก็ขับออกมาทาง ปัสสาวะหรือฉี่ของเรานั่นเองนะคะพอเขากรองเสร็จแล้วเห็นไหมเขาก็จะขับที่ของเสียที่ไม่ได้ใช้แล้วออกมา ทางปัสสาวะแล้วก็ฉี่ออก แบบนี้นั่นเองนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิ่งนี้เรียกว่าไตมีสองข้างทำหน้าที่ในการกรองของเสียนะคะกรองของเสียไปต่อส่วนสุดท้ายของวันนี้แล้ว ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะไหนตอบให้คุณครูป๊อปชื่นใจหน่อยตอบดังๆเลยนะเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าลำไส้นะคะลออำลำสอไอใสไม่โทไส้ ลำไส้ ลำไส้มีทั้งลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่นะคะที่อยู่ข้างในตรงนี้นี่คือลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็ก ส่วนสีเขียวตรงนี้คือลำไส้ใหญ่โอเคไหมลำไส้ทำหน้าที่อะไรคะ ลำไส้ทำหน้าที่ย่อย อาหาร กระเพาะของเราย่อยไม่หมดก็ส่งต่อมายังลำไส้ ลำไส้เล็กก็จะทำการย่อยแล้วก็ดูดซึมสารอาหารกลับไปนะคะลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่เขาก็จะทำการย่อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะดูดซึมเอาสารอาหารที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เป็นประโยชน์กลับเข้าไปให้ร่างกายใช้โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เรียกว่าลำไส้ ลำไส้มีทั้งลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ทำหน้าที่ในการย่อยและดูดซึมสารอาหาร ทำหน้าที่ในการย่อยและดูดซึมสารอาหารโอเคไหมคะ จำได้ไหมเนี่ยเด็กๆต้องทบทวนนะคะถ้าเกิดว่าจำไม่ได้เด็กๆต้องทำยังไง เปิดวิดีโอนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะคะเดี๋ยวต่อไปครูป๊อปจะไปพาทำใบงาน ใบงานทำยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันนะคะ โอเคค่ะใบงานของวันนี้ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจสามารถย้อนดูวิดีโอกี่รอบก็ได้นะคะ ใบงานที่เด็กๆจะได้ไปในวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้มีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ทำยังไงคะทีเนี้ยเด็กๆได้ไปต้องทำยังไงก่อนเลย ต้องเขียนชื่อเด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไร เขียนชื่อนะคะโห เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขียนชื่อ เด็กหญิง เด็กชายอะไรก็เขียนนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่23 สิงหาคม 2564โอเคไหมคะเขียนชื่อเขียนวันที่ให้เรียบร้อย ต่อไปไหนมาดูซิให้ทำอะไรบ้างคุณครูป๊อปมีอวัยวะทั้งหมด7อวัยวะนะคะเด็กๆจะต้องดูภาพ แล้วก็ต้องตอบคำถามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอาอะไรดีเอาอะไรดี เอาสมองก็ได้ยกตัวอย่างคุณครูป๊อปยกตัวอย่างสมองเขาถามว่าอวัยวะนี้คืออันนี้คืออะไรคะ คือสมองเด็กๆก็เขียนลงไปสมอง นะคะ ทำหน้าที่มีหน้าที่อะไรสมองมีหน้าที่อะไรคะ ควบคุม ควบคุม การทำงาน ของร่างกาย แบบนี้โอเคไหมคะ เด็กๆจะต้องเขียนชื่ออวัยวะและก็ต้องเขียนหน้าที่โอเคไหมคะคุณครูป๊อปยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวเสร็จแล้วทำยังไงต่อในหนึ่งข้อถึงจะเสร็จเรียบร้อยต้องทำยังไง ต้องระบายสีนะคะต้องระบายสี ต้องระบายสีให้สวยงามนะคะต้องระบายสีให้สวยงาม ระบายให้สวยกว่าครูป๊อปนะครูป๊อประบายไม่สวยนะคะเด็กๆต้องระบายให้สวยเลย โอเคไหมคะ แบบนี้นะคะทำจนครบทุกข้อถ้าข้อไหนที่เด็กๆจำไม่ได้ว่าหน้าที่ของเขาคืออะไรหรือชื่ออวัยวะของเขาคืออะไรเด็กๆก็ย้อนกลับไปดูที่วิดีโอแล้วก็กดหยุดไว้แล้วก็เขียนตามได้เลยโอเคไหมคะ โอเคนะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์คุณครูป๊อปต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โอเคไหมคะ เด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมล้างมือบ่อยๆถ้า จำเป็นจริงๆที่ต้องออกไปข้างนอกต้องสวมแมสนะคะแล้วก็พกเจลล้างมือไปด้วย นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็อย่าลืมทบทวนความรู้อยู่บ่อยๆนะคะวิดีโอที่คุณครูป๊อปเอาลงให้สามารถที่จะดูวนไปวกไปวนมาได้จนกว่าที่เด็กๆจะเข้าใจโอเคไหมคะ อย่าทิ้งการเรียนเด็ดขาดนะคะแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย ไหนบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ